สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูเจ้าเครื่องตัดหญ้าของ Holzfforma กัน สำหรับ Holzfforma ตัวนี้ที่ร้านเราเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัวที่กำลังเขาถือว่าแรงในเอ่อในในเลเวลของเครื่องตัดหญ้าเนาะถือว่าแรง สองจุดเก้า แรงม้านะครับ กับเจ้าตัวนี้ Holzfforma FF สี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่ ตัวหนึ่งที่ผมถือว่าผมชอบมาก เพราะว่าจะเหมือนกับตัว Stihl เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ เลย ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวภายในกันที่ว่าเขาให้มานะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะ ขออนุญาตแกะกล่องเลย แพ็กเกจแน่นหนากล่องแน่นหนามากนะครับ ตัวนี้ถือว่าแพ็คมาได้อย่างสุดยอดมหาโหด อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาทีละชิ้นเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ากล่องเขาคับคั่งไปด้วยของที่แถมมาเนาะอันดับแรกในส่วนของตัวสายสะพายนะครับ สายสะพายตัวนี้เป็นแบบเต็มตัวเลยนะครับผม ถือว่าสายสะพายนี่อลังการมากนะครับ เนื้องานนี่แข็งแข็งแรงแน่นอน เดี๋ยวผมค่อยแกะออกมาตอนประกอบแล้วก็มาดูกันอุปกรณ์ของเขาอีกทีหนึ่งอันนี้บางใบ อ่าบางใบสำหรับอ่าตัวเจ้า เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้จะเหมือนกับของ Stihl เนาะบางใบจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ กันได้ดีมาก อุปกรณ์ มาเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มามาอยู่ในกระเป๋านะครับ ถือว่ากระเป๋างานดีนะครับ ที่เขาให้มาในกระเป๋า อีกเยอะแยะมากมาย ก็จะมี ไขควงแบนเนาะ ประแจประแจตัวนี้จะเป็นหัวจีบนะครับ ประแจเหมือน Stihl เลย สลักมาด้วย สลักมาเรียบร้อยเลย แบรนด์ของเขา Holzfforma ทำมาเหมือน Stihl เลยนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ อุปกรณ์ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่าจะเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับประกอบ เดี๋ยวคลิปประกอบผมค่อยทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ให้มาให้ดูกันตามนี้ก่อน ใส่กระเป๋าก่อน ตัวนี้รุ่นนี้คือถ้าใครชอบของแถมนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้แถมมาแบบคับคั่งจริงๆ คือไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแถมมาแบบไม่ได้มาเล่นๆเลย มาแบบคับคั่ง อ่า ในส่วนของตัวใบมีด อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับใบวงเดือนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะมีของเขาเลย Holzfforma สวยงามเนาะ แล้วก็อ่า โอเค ตัวนี้จะเป็น กระปุกเอ็นที่แถมมานะครับ ตัวนี้ กระปุกเอ็นน่าจะเป็นแบบ เอ่อผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นออโต้แต่ชื่อเขาหน้ากล่องเขาระบุมาเป็น Trim Cut เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตัวอ๋อโอเค ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ในการประกอบนะครับ ตัวจับในส่วนของแฮนด์เนาะประกับจับแฮนด์ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไร เดี๋ยวลองมาประกอบกันอีกทีหนึ่ง ก็ในส่วนของตัวจะมีอ๋อโอเค จะเป็นแว่นตา safety นะครับของเขาให้มาทุกอย่างผมถือว่างานเขาสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ผิวสัมผัสทุกอย่างเนื้องานดี คู่มือของเขาเนาะ โอ้ของแถมผมจะไม่มีที่วางแล้วครับ แล้วก็โอเค จะมีในส่วนของใบตัดหญ้าสรุปใบตัดหญ้าให้มาสองใบนะครับ เมื่อกี้เป็นใบวงเดือนและตัวนี้จะเป็นในส่วนของใบตัดหญ้าลักษณะ โอเค จะเป็นลักษณะนี้เลย เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนทางฝั่งยุโรปจะนิยมพวกใบตัดพวกลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กระปุกเอ็นเนาะอันนี้เหมือนเขาทำแบบหลักๆเลยแบรนด์เนี้ยผมเอาตรงๆว่าเป็นแบรนด์ที่ผ่านมาตรฐาน เอ่อยุโรปแล้วก็ส่งขายทั่วโลกนะครับ ทางฝั่งยุโรปก็จะมีคลิปนะครับ ลองเข้าไปดูใน YouTube ได้พิมพ์ชื่อนี้เลย Holzfforma ตัวเนี้ยคลิปของต่างประเทศเยอะมาก ถือว่าไม่ธรรมดานะครับตัวนี้และราคาไม่แรง บอกอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวสเปคผมว่ากันอีกที แต่บอกคำเดียวว่าตัวเนี้ย สองจุดเก้า แรงม้านะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ ในระดับของเครื่องตัดหญ้าเนาะ อ่า หัวเครื่องของเขา มาในถุงอย่างดี ความแรง จริงๆความแรงก็มาควบคู่กับน้ำหนักนะครับ ผมเอาตรงๆ น้ำหนักเขาก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าสำหรับพี่ๆที่อัดงานหนักๆ ไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนักตัวเนี้ย ถือว่า น่าจะตอบโจทย์และราคาไม่สูงนะครับ งานเขาสวยนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ติดเป็นแบบสติกเกอร์ทั่วไปนะครับ ของเขาทำมาอย่างเนียบเลย ตัวนี้ก็เป็นเพจนะครับ ตรงชุด Start เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ สวยงามนะครับ ลายนูนชัดเจนเนาะ เนื้องานพลาสติก อ่า เอาจริงครับ มันวาว ลื่น ทำมาได้เนียบมากนะครับ อันนี้ผมถือว่าโรงงานเนี้ยเขาผ่านมาตรฐานส่งไปขายทางฝั่งยุโรปได้และทั่วโลกนะครับ ถ้าไปดูในคลิปเนี่ยจะเห็นต่างประเทศ ชาวต่างชาติเขาใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ของ Holzfforma ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัดหญ้าหรือเลื่อยยนต์ แต่ตัวเนี้ยสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวเนี้ยหน้าตา หนึ่งต่อหนึ่งเลยกับ Stihl เอฟ เอส เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ เนี่ย F อ่า แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Holzfforma รหัสเขาจะเป็น เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เนาะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวแกะกล่องตัวแฮนด์กับตัวก้านกันครับผมเดี๋ยวผมมาพามาดูในส่วนของตัวแฮนด์แล้วก็ตัวก้านกันนะครับ สังเกตดูของ Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้มาทั้งหมด สาม กล่องนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหัวแล้วก็อุปกรณ์ของแถม หนึ่ง กล่องนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแฮนด์นะ ขออนุญาตอันนี้ผมต้องแกะไว้ก่อนนะเขาแพ็คมาดีมากนะครับ แพ็กเกจเขาแน่นหนามาก ต้องแกะ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ไม่ทัน อันนี้แฮนด์ของเขาก็จะเป็นแฮนด์หยักตามสไตล์ของ Stihl นะครับ แต่ตัวนี้ภายใต้แบรนด์ของ Holzfforma สวยงาม นะขออนุญาตวางก่อนมาแกะเจ้าพี่ใหญ่เบิ่มก่อน อ่า ตัวก้าน เออเกาะ โอ้โห ดูเขาแพ็คมาแบบแน่นหนากล่องเขาแข็งปักเลยนะครับตัวนี้ ถือว่า สวยงาม ตามแบบฉบับ จริงๆตัวนี้มาตามแบบฉบับเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้สวยงามแน่นหนาใหญ่นะครับเนื้องานเนี้ยบมากเดี๋ยวผมพามาประกอบดูตัวหน้าตาของเขากันว่าหน้าตาเขาจะออกมาลักษณะไหนแต่ครับผมหลังจากใช้เวลาประกอบไปได้สักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ประกอบออกมาเป็นรูปแบบของเครื่องตัดหญ้าตัวเจ้า Holzfforma เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ นะครับดูหน้าตาของเขา ใหญ่อลังการและแรงนะครับตัวนี้เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาพูดนิดนึงว่าในส่วนของแบรนด์ Holzfforma ตัวเนี้ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ จริงๆน่าจะเริ่มมาจากการ โอ อี เอ็ม ของแบรนด์หลักของโลกหลายๆแบรนด์นะครับถ้าสมมุติว่าเราดูตัวเนี้ยตอนเนี้ยคือเราจะสังเกตเห็นว่า Holzfforma รุ่น เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยจะหน้าตาเหมือนตัวไหนก็คือเป็น จะเหมือนกับตัว Stihl เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ นะครับถือว่าตัวนี้จะเป็นตัวโคลน โคลนของเจ้า Stihl เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ มาแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ด้านคุณภาพเนี่ยผมเอาจริงๆว่าในส่วนของแบรนด์ Holzfforma เนี่ยที่ผมพามาดูเนี่ยจริงๆด้านคุณภาพเนี่ยพอเราไปดูจริงๆนะครับตัวเนี้ยมาจากโรงงานไหนก็คือเป็นโรงงานของ FarmerTech นะครับ FarmerTech เป็นโรงงาน แบรนด์ของที่ไหนคือจริงๆแล้ว FarmerTech เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของจีนแต่ได้รับมาตรฐานส่งเครื่องยนต์เกษตรไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์เข้าไปแข่งขันในตลาดทางฝั่งยุโรปได้แล้วก็จำหน่ายทั่วโลกนะครับสังเกตง่ายๆเพื่อนๆลองเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วพิมพ์พิมพ์นี้เลยเป็นภาษาอังกฤษนี่เลย Holzfforma จริงๆอ่าพอเรา เข้าไปใน YouTube เนี่ยเราจะเห็นว่าทางทางต่างต่างประเทศอ่ะเขาจะ มีทั้งเลื่อยยนต์และเครื่องตัดหญ้าของ Holzfforma เล่นกันมา เยอะมากหลายรุ่นนะครับจริงๆมันก็จะเป็นตัวโคลนสำหรับแบรนด์หลักๆเช่น Stihl หรือ Husqvarna เนาะก็คือรุ่นที่พิกัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ อ่าอย่างเช่นพวก Stihl หกหกหนึ่งของ Holzfforma ก็จะมีเช่นกัน โคลนมาได้เหมือนและ พอไปดูในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับทางต่างชาตินะครับเขาก็ยังชมนะครับในส่วนของแบรนด์ของ Holzfforma ว่าเป็นเครื่องที่โคลนมาได้ เป๊ะเนียบและที่สำคัญด้านเวลาการใช้งานเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงที่ว่าชมชมในส่วนของแบรนด์ตัวนี้ว่าบางบางบางคอมเมนต์ผมเห็นว่าอะไรนะ ชมว่าในส่วนของแบรนด์ Holzfforma เนี่ย คือมาตรฐานสูง คุณภาพดีอัดงานหนักได้ไม่ต่างจากแบรนด์หลักเท่าไหร่และที่สำคัญคือราคาจะประหยัดกว่าแบรนด์หลักเยอะผมเอาง่ายๆว่าเขาบอกว่าถึงขั้นประมาณ สามถึงสี่เท่าเลยนะครับ ผมยกตัวอย่าง Holzfforma FF สี่ห้าศูนย์ เนี่ย ตัวเนี้ยราคาอยู่ เก้าพัน กว่าบาท แต่ถ้าเทียบกับ Stihl เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ ถ้าเป็นของแท้เขาเลยราคาอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ก็ตีง่ายประมาณ สาม เท่า สาม เท่าเนาะ ต่างกัน สาม เท่ากว่าด้วยด้วยซ้ำ ก็อันนี้ยกตัวอย่างแค่ในส่วนของตัวตัวรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับ แต่ว่างานทุกอย่างถือว่าเป็นงานที่เนียบนะครับ โรงงาน Farmertech เนี่ยอย่างที่ผมว่าเป็นโรงงานที่ถือว่าเอ่อได้มาตรฐานเอ่อมาตรฐานสากลมาก ดูรูปโรงงานตามเดี๋ยวผมจะลงรูปโรงงานอะไรไว้ด้วยเนาะตั้งอยู่ในมณฑลเจ้อเจียงนะครับ ตัวนี้เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานผ่านมาตรฐานยุโรปและเข้าไปแข่งในตลาดทางฝั่งยุโรปได้ เพราะว่าถ้าสมมุติมาตรฐานไม่ถึงโรงงานไม่ดีพอ ทุกอย่างไม่ดีพอเนี่ยไม่สามารถเข้าไปทำตลาดฝั่งยุโรปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่ออย่างที่ผมว่าลองเข้าไปดูคลิปในใน YouTube ก็ได้ของ Holzfforma เนี่ยต่างชาติใช้กันเยอะและยอมรับนะครับว่าถือว่าเป็นแบรนด์ที่ที่น่าเล่นราคาไม่แรง อันนี้เอาตรงๆเป็นแบรนด์ที่น่าเล่น เพราะว่าอย่างเครื่องตัดหญ้าตัวตัวนี้ถ้าเป็น เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ ของแท้เนี่ยผมก็ยังไม่เอาเข้ามานะครับ เพราะราคามันถ้าเข้ามาน่าจะประมาณคือ สามหมื่น กว่าแน่นอน สามหมื่น อัพอะราคามันค่อนข้างจะสูงสูงเกินไปนะครับ อันนี้มันจะประหยัดกว่าได้เยอะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนที่จะเล่นเครื่องตัดหญ้าตัวที่กำลังขนาดนี้ สองจุดเก้า แรงม้าเนี่ยด้านน้ำหนักมันก็จะหนักด้วยนะ คือถ้าสมมติคนที่เล่นต้องเป็นมืออาชีพที่เขาอัดงานหนักลุยงานหนักจริงๆ แล้วก็ถ้าสมมติงานส่วนตัวก็อาจจะต้องต้องก็คือไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ได้จำเป็นถึงขั้นที่ว่าต้องใช้กำลังแรงม้าขนาดนี้เนาะอันนี้พูดกันใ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 นความเป็นจริงดีกว่าอ่าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมพามาดูสเปคของตัวเจ้าอ่า Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ กันนะครับ ตัวนี้มาในเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนกับเอ่อเลื่อยยนต์ Stihl เครื่องตัดหญ้า Stihl ก็จะเป็นสองจังหวะนะครับ เครื่องยนต์สองจังหวะเนาะสำคัญสุดต้องผสมสองทีเนาะอ่ามาในปริมาตรกระบอกสูบ สี่สิบสี่จุดสาม ซีซี นะครับกำลังเขาเรียกมาได้ถึง สองจุดเก้า แรงม้า ถือว่าแรงนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าเนาะแล้วก็ในส่วนของอ่าขนาดลูกสูบตัวเนี้ยลูกสูบเขาอยู่ที่ สี่สิบสอง มิล สองแหวนนะครับ ช่วงชักเขาอยู่ สามสิบสอง มิลนะครับ ความจุถังน้ำมันเขาอ่ะ ศูนย์จุดหกเจ็ด ลิตร ศูนย์จุดหกเจ็ด ลิตรเนาะน้ำหนักอ่าอ๋อในส่วนของตัวน้ำหนักเครื่องเนี่ยเครื่องเปล่าเนี่ยจะอยู่ แปดจุดห้า กิโล ถ้าเราตีวัดเอ่อกับตัวน้ำมัน ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ก็ เก้า โลกว่า ถ้ารวมใบมีดก็ เก้า โลกว่าไม่ไม่ไม่เกิน เก้า โลครึ่งแน่นอนเนาะกระบองกระบองตัวนี้ความหนาของกระบองกระบองตัวตัวกระบองเขานะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลเนาะก็ถือว่าเป็นอ่ายี่สิบแปด มิลก็พวก สี่หนึ่งหนึ่ง ถือว่ากระบองใหญ่ใหญ่กว่า เอฟ เอส สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้อีกพิกัดหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมพามา ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงกับเจ้า Holzfforma FF สี่ห้าศูนย์ กันนะครับ เริ่มต้นเรามาดูตรงสวิตช์นะครับ สวิตช์จะเหมือนกับ STIHL ทุกอย่างนะครับ เพราะอย่างที่ผมว่านะครับ ตัวนี้โคลนมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ดันด้านหน้าก็คือดับเครื่องนะครับ มาหนึ่งตำแหน่งใช้งานปกติ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าด้านหลังมันจะมีอีกอีก step หนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นเร่งค้าง เวลาจะมาข้างหลังก็บีบคันเร่ง อันนี้เป็นตัวล็อกคันเร่งนะครับ เวลาเราจะสตาร์ทง่ายๆเหมือน STIHL นะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งอ่าตอนเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยก็คือมาล็อกคันเร่งด้านหลังสุดก่อนเนาะ หลังจากนั้นมาดูกันในส่วนของตัวเจ้าอ่าตัว FF สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้จะมีอ่าลูกยางกดน้ำมันนะครับ เหมือนกับเจ้าเครื่องตัดหญ้าของ STIHL เนาะแต่ว่าตัวนี้เหมือนกันผมจะไม่กดนะครับ เพราะว่าเขาจะมีในส่วนของการโช้คสวิตช์โช้คอยู่ตรงนี้ เวลาเราโช้คเนี่ยถามว่าสัญลักษณ์เนี่ยให้ดูสัญลักษณ์นะครับ ด้านบนแท่งตรงสามขีดเนี่ยก็แสดงว่าเปิดเปิดลิ้นอ่ะก็คือไม่ได้ปิดลิ้นเนาะก็คือเวลาถ้าสมมติว่าอ่าเราใช้งานปกติเนี่ยน้ำมันอยู่ในระบบแล้วเราไม่ต้องไม่ต้องดันมาตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็คือการใช้งานปกติ เวลาเริ่มต้นสตาร์ทตัวนี้น้ำมันยังไม่มีในระบบเลย ผมเริ่มต้นมาผมต้องบิดมาทางนี้ก่อนตำแหน่งด้านล่าง สังเกตดูสัญลักษณ์เขาจะเหมือนเราอ่ายกตัวอย่างง่ายๆ เราคิดซะว่าตัวนี้เป็นช่องช่องอากาศ พอเราพอตัวเนี้ยขวางขวางลักษณะเนี้ยเขาก็คือปิดช่องอากาศก็เหมือนกับคือว่าเราใช้โช้คนะครับ มันจะเป็นการดึงน้ำมันเข้ามาในระบบให้เร็วขึ้น อันนี้ผมจะโช้คนะครับ ผมจะไม่กดลูกยางกดน้ำมันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวอ่าตัวสตาร์ทนะครับอ่าสตาร์ทอ่าตัวนี้เขาจะเป็นแบบ elasto start นะครับ เหมือนของ STIHL เลย มันจะยืดออกนะครับ ช่วย support ข้อมือนะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งตัวเนี้ยกำลังอัดค่อนข้างเยอะนะครับ สองจุดเก้า แรงเขาจะมีตัวนี้มาเป็นวาล์วลดกำลังอัดนะครับ เหมือนเลื่อยยนต์เอ่อพวกเลื่อยยนต์ที่รุ่นกลางของ STIHL อ่ะเขาจะมีวาล์วลดกำลังอัดมาเพื่อที่ว่าเวลาเราดึงจะได้โล่งขึ้นนะครับ อันนี้ผมกดไปแล้ว พอกดเสร็จปั๊บเขาจะค้างอยู่ตำแหน่ง เปิดเปิดช่องอากาศเข้าไป ก็คือเราจะดึงสตาร์ทได้ง่าย โอเค เดี๋ยวผมพามาลองดึงกัน อันนี้ดึงดึงจะเบานะครับ เพราะว่าผมกดวาล์วเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเริ่มเลยเนาะโอเค เครื่องใหม่ๆ ไม่เคยดึงน้ำมันนะครับ พอเราโช้คเสร็จปั๊บ น้ำมันกว่าจะขึ้นอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าเขาเริ่มทำงานเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะง่ายเนาะ อันนี้ลักษณะนี้แสดงว่าน้ำมันขึ้นแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูด้านนี้ก่อน อ่า พอพอน้ำมันขึ้นมาลักษณะนี้เหมือนเครื่องจะติด เรามาเลยบิดมาตำแหน่งใช้งานปกติเลย เราจะไม่โช้คต่อ ถ้าโช้คต่อเนี่ยกลายเป็นน้ำมันท่วมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะทำก็คือในส่วนของตัวแฮนด์นะครับอ่าลักษณะเนี้ยน้ำมันมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในตำแหน่งล็อกคันเร่งเวลาเราสตาร์ทเนี่ย พอเครื่องติดเนี่ย ถ้าเราใส่ใบมีดใบมีดหมุนทันทีนะครับ ผมก็จะบีบบีบคันเร่งหนึ่งที ให้เด้งกลับมาอยู่ตำแหน่งใช้งานปกติ เพื่อที่ว่าใบมีดของเราถ้าเวลาเราใส่เขาจะได้ไม่หมุนนะครับ ก็คือติดได้ปกติ สังเกตดูมา <coughs> พอ พอเหมือนเครื่องจะติดแล้ววาล์วเขาจะเด้งกลับนะครับถ้าเราต้องการให้ดึงเบาต่อเราก็กดอีกทีหนึ่งแค่นี้เองโอเคไปกัน เหมือนเหมือนสติลยันเสียงเลยนะครับตัวนี้ ขออนุญาตเร่งให้ฟังเสียงกันดู บอกคำเดียวโคตรแรงเลย สังเกตนิ้วผมกดไกเร่งนะ สังเกตดูกดไกเร่งนี่ไม่มีรอรอบเลยนะครับมาติดนิ้วมากเลย โอเค ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยกำลังเขา สองจุดเก้า แรงม้าอย่างที่ผมว่าเวลาเครื่องที่ กำลังแรงๆเนี่ยมันก็ต้องแลกกับด้านน้ำหนักนะครับตัวนี้ถ้ารวมเบ็ดเสร็จอย่างที่ผมว่าก็น่าจะเก้าโลเก้าโลกว่าเนาะรวมน้ำมันรวมใบมีดเนาะก็ถือว่าน้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่สำหรับเพื่อนๆสายลุยที่ อ่าต้องต้องการความเร็วแรงๆจริงๆตัวนี้จะตอบโจทย์มากและราคาเขาอะอยู่ เก้าพัน กว่าบาทถือว่าถูกและประหยัดมากนะครับกับกำลังแรงม้าที่ สองจุดเก้า แรงอย่างที่ผมว่าภายใต้แบรนด์ของ Holzfforma ตัวนี้โรงงาน FarmerTech FarmerTech ของจีนผมให้เลยว่า เป็นโรงงาน <coughs> เครื่องยนต์เกษตร ของจีนก็จริงแต่มาตรฐานยุโรปนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์น่าจะเบอร์ ต้นๆหรือเบอร์หนึ่งของจีนเลยเพราะว่าถ้าคนที่ทางฝั่งยุโรปที่เขาใช้อย่างเลื่อยยนต์หรือว่าเครื่องตัดหญ้าภายใต้แบรนด์ของ Stihl หรือ Husqvarna เวลาบางทีต้องการอะไหล่เนี่ยเขายังหาซื้ออะไหล่ของตัว เจ้าโรงงาน FarmerTech เนี่ยไปเปลี่ยนกันเพราะว่าราคามันจะ save กว่ากันเยอะแต่คุณภาพเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับถ้าการันตีฝั่งยุโรปได้เนี่ยถือว่าแบรนด์ นี้น่าเล่นและราคาไม่สูงคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ